เออ มันต้องเป๋นแฝดเลยครับ ทรงใหม่
ทรงใหม่ล่าสุด
ทรงหยัง
ทรงฟาร่าแบบ
ฟาร่า
หยิกหยิก
หยิกหยิก
ให้
หยิกยังหยัง
หี เอ้ย ยังหีหมอยนั่นน่ะ
อื้อหือ
สวย
โอ้โห ถ้าเกิดหมอย เออ หมอยนะ ฝอยขัดหม้อตี้บ้านหมดนี่เขายืมกำเด้อ
ยืมกำนะ
เหมาะแต๊เหมาะว่า งามเลย ยกจ้อฟ้าต้อนรับสงกรานต์ปี๋ใหม่มันก็
ต้อนรับปี๋ใหม่
เยียะเมินก่อ ใจ๊เวลาเยียะเมินก่อ
ชั่วโมง
ชั่วโมงนึ่ง
1 ชั่วโมง
เตอ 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 เตอ
โกกแหมเกิ่งชั่วโมง
แล้วบ่ฮ้อน ผมกลับไปนั่งเยียะผมนี่
มันว่ามันมีห้องแอร์ด้วย
เออ อย่าไปว่าเนาะ มันเป๋นห้องแอร์ มันเป๋นฝอยงามแต่ว่า งามแต๊ๆ เลย วันนี้แต่งหน้าโทนหยัง
ธรรมดาตั้งแต่เจ๊าแล้วนี่
เอ๊ะ โอ้ย อันนี้ตั้งแต่เจ๊าแล้วเอ๊ะ
เจ๊าแล้วเนี่ย
โอ้โห หน้ายังฉ่ำอยู่เลยอะ
เนาะ
ฉ่ำ แป้งหยัง
แป้งไง แป้งดีหมด มีหอยหมดลูกเนี่ย
เอ๊ะ ฮูหยัง
โอ้ย โอ้ย ไอ้น้อยอยู่ไหนอะ ไอ้ห้อง
ถ้าเกิดหมาตื่นอีแม่ก็ยัง
หมาจะเห่า หมาจะเห่านะ
แล้วได้ไปเต้นกับรำวง
ไม่ได้ไปสักวันนะ
บ่อยากเต้นเอ
เขาไปละกั๋นหมด อยู่ในใดจะได้ไป
อ๋อ แล้วใจ๋อยากหื้อเต้นก่อ
โอ้ ผมเคยเต้น
เดี๋ยวทรงผมจะรู้
ผมจะรู้ เดี๋ยวเต้นเป็นมาทรงผมรู้หมดกะ
แล้วบึดนอนจะใดอ๋อ ท่าไหนอ๋อ
บึดจะนอนตะแคง อี้ อันนี้
ตะแคง
แคงซ้าย ตะแคงขวา
เวลา
ถ้าเราก็ฝันไปกับหัวก็หน้าผู้เลี้ยง
<laughs>
ผมรู้หมด
เวลาปิ๊กก็ก่อยปิ๊ก
ก่อยปิ๊ก ถ้าเกิดมันคันหัว เออ เรียบร้อย
เออ ก็นึกว่านั่งหลับอ่ะ นั่งหลับ ว่าทรงผมแล้วอะ แล้วทรงนี่อยู่ได้กี่วันอ่ะ
ทรงนี่ติ๊ดนึ่ง
ติ๊ดนึ่ง ตี๋ฟ้าขึ้นจี้นะ ยกจ้อฟ้าจี้นี่นะ
มันจะถึงก้อนน่ะ มันคันงอก
เออ ถ้าเกิดคัน
3 วัน
เผลอเก๋า
เก๋าแล้วมันก็บ่งามไปแฮะกะ
รู้
รู้
เก๋าตี้ไหน
เก๋าหีเก๋าหีน่ะ เก๋าหัวกะ
แล้วไปไหนมานี่
ไปกะ ก็ไปเยียะผมมา
อ้าว นี่ก่ำลังเยียะผมแล้ว
เยียะผมแล้วมาเนี่ย
ก็นึกว่าไปกาดมา ไปขายครัวมา
บ่ เนี่ย ไปทำผมมา 4 โมง แล้ว 2 ทุ่ม
อ๋อ
นั่งรอลูกบ่าว
เยียะผมละหลับ
บ่ได้หลับอะ นั่งรอลูกบ่าว รอมาตั้งแต่
กลัวเยียะผมแล้ว นี่หลับพอดีนี่ ถึงเวลาหลับ ถึงเวลานอนแล้วนี่ เยียะผม
วันนี้ไปหลับเลย เยียะก๋านขายเส้นแล้วก็
บึดเหียแน่ หลับยังโดนไม้ค้อนบุบแน่
บุบคนเดียว เอาบุบคนเดียวนะ
ฮู้ยัง
โอ้โห นี่นะ เฮ้ย
เออ แล้วก็แล้ว ทรงผมนี่งาม ย่ำดู
ไอ้บอกมันก็มาว่าแล้วเหนียวงง
ไอ้หยังนะกั๋นเล่นทรงผมเนี่ย นี่กะ ก็นี่สะดุ้งอย่างนั้น
ล่าอย่างก็งู ไอ้อย่างก็ตกโจร
ว่าไม่ค่อยตกโตมันบ่จะมีแล้ว
ว้า โอ้โห ว่าแล้วมันมีสักอย่าง <laughs>